ดีค่ะ ก็วันนี้นะคะเรามาอีกแล้วนะคะ นุชก็จะเป็นคนที่ชอบกินคุกกี้นะคะ จริงๆแล้วไม่ชอบกินหรอกค่ะ แต่ว่าอ่ามีน้องๆนะคะทำนะคะ แล้วก็อุดหนุนไปนะคะ นี่ก็อาจจะอร่อยนิดนึง อ่า แล้วก็ทานนะคะ ตามต่อด้วย ไอ จี Berry ค่ะนะคะ ของน้อง Omni นั่นเอง มือสวยๆแบบนี้นะคะ ไม่ใช่มือนุชนะคะ มือลูกสาวค่ะนะคะ ก็จะเป็นคนที่รู้ใจมากนะคะ
เออ
แล้วก็ชอบไลฟ์นะคะ ชอบไลฟ์มากๆนะคะ เดี๋ยวก็เจอน้อง Omni นะคะ อ่า
บละ
ผลิตภัณฑ์นะคะ ไอ จี Berry ของเรานะคะ ก็จะเป็นศาสตร์ในเรื่องของอายุรเวทด้วยนะคะ เพราะว่าเขาทำมาจากมะขามป้อมอินเดียนะคะ แล้วก็ไม่ได้ไม่ได้ดัดแปลงพันธุกรรมนะคะ ไม่ใช่ไม่ใช่พืช จี เอ็ม โอ ด้วยนะคะ เป็นต้นไม้นะคะ ต้นแรกของจักรวาลบนโลกใบนี้เลยนะคะ แล้วก็สิ่งสำคัญคือเขาจะช่วยให้เราอะค่ะนำไขมันน้ำตาลในเลือดที่เรากินเข้าไปนะคะ ให้ร่างกายเราไปใช้ประโยชน์ได้สูงสุดเลยนะคะ เราเรียกว่าใช้ประโยชน์ได้หมดนั่นเองนะคะ อ่า แล้วก็ทานหลังอาหารนะคะ ฉ่ำๆน้ำ ห้าสิบมิลลิลิตร นะคะ ทานเหมือนชานะคะ แล้วก็ช่วยนะคะ ระบายท้องได้ด้วยนะคะ แต่ไม่ทำให้ปวดท้องหรือมวนท้องเลยนะคะ โอเคค่ะ เราก็มาทานกันนะคะ ขอให้มื้อนี้เป็นมื้ออร่อยนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านนะคะ ให้อาหารเสริมของเราผลิตภัณฑ์ของเราอยู่ในชีวิตประจำวันของทุกๆทุกๆทุกๆคนและทุกๆท่านด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ